ครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องของเรา ในวันนี้ก็ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ เราจะมาพูดมาคุยถึงชาวราศีเมถุนภายในช่วงของเดือน มิถุนายนในช่วงนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในเมื่อดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้าย ในช่วงของเดือนมิถุนาในช่วงนี้จะมีดาวหลายดวงที่เคลื่อนย้าย จึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงนี้ ในช่วงของวันที่2ของเดือนมิถุนาจะมีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของชาวราศีเมถุนนั่นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเรียกว่าหยิบจับอะไรในช่วงนี้ ก็จะเป็นเงินเป็นทอง จะทำอะไรก็มีคนให้เกียรติตัวท่านอยู่เสมอ งานที่ท่านทำนั่นก็ถือว่าเป็นงานที่ดี เป็นงานที่โดดเด่นทำแล้วจะมีชื่อเสียงอีกด้วย ในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่3จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนซึ่งเป็น ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดวงของชาวราศีเมถุนนั้นมีความ สดใสมีความโดดเด่นอย่างมากมาย เรียกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ในช่วงนี้ดวงของท่านนั้นจะมีความสดใส โดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคน ให้กำลังใจท่านมากมายในเรื่องของการงานถือว่าชาวราศีเมถุนหยิบจับอะไร ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่าน การงานก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีตามมาในช่วงนี้ในช่วงของวันที่3ที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย งานที่ท่านทำนั้นท่านเคยคิดว่าทำไม่ได้หรือว่างานที่ท่านเคยรอคอยในช่วงนี้ก็จะมีผลดีกับตัวของท่าน สิ่งที่ท่านเคยรอคอยก็จะสิ้นสุดลงไป สิ่งที่ท่านคิดว่าไม่ได้ก็จะได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีเมถุนนั้นจะกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงนี้ถือว่าโอกาสทองนั้นเข้ามาหาท่านแล้วท่านจะลงทุนอะไร ในช่วงนี้ก็ย่อมมีความสำเร็จท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการ ค้าขายหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านรีบลงมือทำได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นผลดีกับตัวของท่าน ในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน อยู่อย่างไม่ขาดสาย การงานการเงินก็ถือว่าดีการเงินก็จะมีเข้ามาท่าน อีกเช่นเดียวกันท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงของเดือนมิถุนาท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่านท่านเคย ทำอะไรเข้าไว้ในช่วงก่อนนั้นก็จะมีผลดีกับตัวของท่านในช่วงของเดือนนี้ ในช่วงที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนซึ่งเป็นเดือนที่ ดีและเป็นเดือนที่มีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็จะมีโอกาสดีๆได้รับทรัพย์จับเงินก้อนโชคลาภก็จะมี เข้ามาหาท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอีกอย่างหนึ่ง ในช่วงนี้ท่านก็จะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อน เงินที่ท่านทำในช่วงก่อนนั้นก็จะมีเข้ามาท่านหลายช่องทาง เรียกว่าในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ถือว่าชาวราศี เมถุนนั่นจะเป็น สิ่งที่ดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าจะมีแต่โชคมีแต่ลาภเข้ามาเกยท่าน เรียกว่าท่านทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจท่านการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีในเรื่องของการเงินก็จะมีเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในช่วงนี้โชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน อีกด้วย ท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงลาภอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นเงินเป็นทอง สิ่งที่ท่านคาดคิดว่าไม่ได้ก็จะทำได้ ในช่วงนี้จะมีคนชักพาและจะมีคนนำพาให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอย่างมากมาย ในช่วงของเดือนที่แล้วนั้นก็ถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดีในช่วงก่อนนั้นชาวราศีเมถุนหยิบจับอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็โดนเอารัดเอาเปรียบหรือโดนคนรังเกียจในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านไม่ค่อยดี ต่อจากนี้ไปดวงของท่านจะดีอย่างมากๆทำอะไรก็จะมีผลดีมีความสำเร็จจะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความมนะมีความอดทนมีความขยันภาคเพียร บางสิ่งบางอย่างที่ท่านเคยท้อหรือว่าท่านไม่อยากทำในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้ ท่านก็อยากจะทำทำแล้วท่านก็ได้ผลดีกับตัวของท่านอีกเช่นเดียวกันทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความเจริญและมีความรุ่งเรืองอีกด้วยในช่วงต่อไปนี้ ถือว่าดวงของท่านนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 6 จะมีดาวอังคารนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์ อันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการงานในช่วงของเดือนมิถุนาระหว่างวันที่ 6 นั้นที่มีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีสิงห์นี้ ในเรื่องของการงานท่านต้องระวังไว้บ้างจะเป็นการดีทำงานอะไรในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังไว้อาจจะมีการผิดพลาดหรือว่าอาจจะมีการไม่ได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานที่ท่านทำบางทีอาจจะมีการสะดุดได้ บางสิ่งบางอย่างนั้นก็คิดว่าทำได้แต่พอลงมือทำแล้วก็กลับทำไม่ได้ก็มีงานบางครั้งบางคราวก็ทำแล้วจะมีการเหน็ดเหนื่อยมากมายในช่วงนี้อาจจะต้องมีคนมาช่วยหรืออาจจะมีคนมา ช่วยรับจ้างท่านอีกแต่ถ้าหากว่าท่านทำไม่ไหว ในช่วงนี้ก็ถือว่าต้องจ้างคนเข้ามาช่วยเพื่อแบ่งภาระในเรื่องของการงานของท่านในช่วงนี้ถือว่างานบางสิ่งบางอย่างนั้นเป็นงานที่ลำบากและต้องใช้ความคิดอย่างมากมายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานบางทีก็ไม่ได้ดังใจที่เรานึกหรือที่เราต้องการ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 15 จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีของเราอีกเช่นเดียวกันนั่นก็คือ มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนจะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวอีกหลายด้าน ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด หยิบจับอะไรในช่วงนี้ย่อมจะมีความสำเร็จมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่านอีกมากมายในเรื่องของการงานก็ถือว่าไปได้ดีโชคลาภ ก็จะมีเข้ามาหาท่านชาวราศีเมถุนในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีของเรานี้ก็ถือว่า จะมีโอกาสทองเข้ามาหาท่าน ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ ดวงของท่านจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานการเงิน การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติท่านอีกเสมอในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตบางคนทำงานเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าห้างร้านต่างๆก็จะมีบริวารมีลูกน้องมีเพื่อนฝูงร่วมทำงานให้ความคิดเห็นให้ความกระจ่างเกี่ยวกับในเรื่องของการงานให้ไปได้ดีทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ท่านอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ไม่ว่าท่านอยากได้ของแพง ไม่ว่าจะเป็นรถป้ายแดงหรือว่าจะเป็นบ้าน อันนี้ก็สามารถซื้อได้ท่านจะมีเงินมีทองมากมายในช่วงนี้บางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางคนนั้นมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินหมื่นเงินแสนก็มีในช่วงของวันที่ 15 ของเดือนมิถุนาที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีเมถุนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีแต่ความดีเข้ามาหาท่านเพราะฉะนั้น ท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนชอบทำค้าขายอันนี้ก็ถือว่าดีท่านจะขายอะไรก็แล้วแต่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนท่านมีลูกค้าทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่มาให้กำลังใจมาอุดหนุนท่านอีกมากมาย บางคนทำงานเกี่ยวกับ การค้าขายทางออนไลน์ท่านก็จะขายดิบขายดีอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอีกมากมายก็รู้สึกว่าในเรื่องของการเงินท่านจะไม่เดือดร้อนท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกมากมายในช่วงนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะทำอะไรก็ช่วยกันปรึกษาหารือให้ความคิดเห็นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงของเดือนมิถุนาในช่วงของปลายปลาย เดือนนี้นั้นให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันหรือไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการติดเชื้อหรือว่าท่านไปได้รับเชื้อมาจากที่อื่น อันนี้อาจจะถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อได้ เพราะฉะนั้นท่านระวังไว้ ถ้าหากว่าท่านระวังอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านได้ เพราะในเรื่องของการระมัดระวังนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เราไม่ประมาททำอะไรก็จะไม่ผิดไม่พลาดอะไร ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านจะไปเหนือ ไปใต้ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ท่านระวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ทุกท่าน ระวังไว้จะไม่มีเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ถึงจะเกิดขึ้นก็จากหนักก็กลับกลายมาเป็นเบา เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดี การฟังคลิปของเราแล้ว ก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี